สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นบทวิเคราะห์ที่ถอดความมาจากคลิปข่าวการเมือง ซึ่งฉายภาพความตึงเครียดแถวแถวชายแดนไทยกัมพูชา แต่ว่าเป็นจากมุมมองของฝั่งไทยล้วนๆเลย ภารกิจของเราวันนี้เนี่ยก็คืออยากจะมาสำรวจกันครับว่า เบื้องหลังมุมมองนี้เนี่ยตรรกะของเขาคืออะไร เขากำลังสร้างเรื่องเล่าแบบไหนอยู่ แล้วก็แรงจูงใจที่บทวิเคราะห์นี้นำเสนอคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ และมีจุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้ก่อนเลยนะคะ คือเอกสารที่เราจะคุยกันเนี่ย มีจุดยืนที่ชัดเจนมาก คือนำเสนอจากมุมมองชาตินิยมของไทย ซึ่งอันนี้เป็นกรอบสำคัญที่เราต้องตระหนักไว้ตลอด เป้าหมายของเราก็เลยไม่ใช่การไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง แต่เป็นการแกะรอยวิธีคิดมากกว่าว่า สถานการณ์นี้มันถูกตีความยังไง โดยเราจะแบ่งคุยกันเป็น 3 ส่วนหลักๆนะคะ 1 คือข้อกล่าวอ้างเรื่องการเตรียมทหาร 2. ปัจจัยการเมืองเศรษฐกิจภายในของกัมพูชา แล้วก็ 3. ผลกระทบต่อประชาชนค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ซึ่งผมว่าเปิดเรื่องมาได้น่าตกใจที่สุดในบทวิเคราะห์นี้แล้ว คือการอ้างว่านายกรัฐมนตรีฮุนเซน ได้มีคำสั่งให้กองทัพภาคที่ 4 กับกองทัพภาคที่ 5 ของกัมพูชา เตรียมความพร้อมรบภายในเวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่การเตรียมพร้อมธรรมดาด้วย บทวิเคราะห์ยังให้บริบทเพิ่มอีกว่า กองทัพภาคที่ 4 กับ 5 เนี่ยไม่ใช่หน่วยทหารที่ไหนก็ได้ แต่เป็นหน่วยที่ประจำการอยู่ตรงชายแดนที่ติดกับไทยโดยตรงเลย การสั่งเตรียมพร้อมรบของ2หน่วยนี้ ก็เลยเหมือนเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า พุ่งเป้ามาที่ไทยโดยเฉพาะ
อ๋อ ก็เท่ากับว่านี่ไม่ใช่การเฝ้าระวังตามปกติ แต่เป็นการส่งสารที่ค่อนข้างแข็งกร้าวมาก แล้วอะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังที่บทวิเคราะห์นี้นำเสนอครับ เป็นเรื่องข้อพิพาทดินแดนเหมือนที่เคยเป็นมาหรือเปล่า
ตามบทวิเคราะห์นี้นะคะ เขามองว่าเรื่องดินแดนเนี่ยมันเป็นแค่ฉากหน้าค่ะ
อืม
คือแก่นแท้ของมันจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องเกมการเมืองภายในของกัมพูชาล้วนๆเลย เอกสารชี้ให้เห็นแรงจูงใจหลักๆ อยู่ 2 อย่าง อย่างแรกคือความพยายามของฮุนเซนที่จะลบล้างภาพลักษณ์ผู้แพ้ ที่บทวิเคราะห์อ้างว่าเขาเคยแพ้กองทัพไทยในความขัดแย้งครั้งก่อนๆ การสร้างความตึงเครียดครั้งใหม่ก็เลยเหมือนเป็นความพยายามกู้หน้าคืนมา
เพื่อสร้างภาพลักษณ์ผู้นำที่แข็งแกร่งขึ้นมาใหม่
ถูกต้องค่ะ และประการที่ 2 ซึ่งอาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำก็คือเพื่อตอบโต้ข้อกล่าวหาจากฝ่ายค้านอย่างสมรังสี ที่โจมตีมาตลอดว่าฮุนเซนยอมอ่อนข้อเรื่องดินแดนให้ไทย เพื่อแลกกับการที่ไทยจะสนับสนุนอำนาจทางการเมืองของเขา การแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อไทยตอนนี้ก็เลยเหมือนเป็นการสยบคำครหานั้นไปในตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ขอทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน
ถ้าอย่างนั้นบทวิเคราะห์นี้กำลังจะบอกว่าการเคลื่อนไหวทางทหารที่อาจจะนำไปสู่สงครามได้เนี่ยมันไม่ได้มีสาเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องพรมแดนจริงๆ แต่เป็นเครื่องมือในการจัดการปัญหาการเมืองภายใน เป็นเหมือนละครฉากหนึ่งที่จัดแสดงให้คนในกัมพูชาดูเองอย่างนั้นเหรอครับ
บทสรุปของบทวิเคราะห์เป็นแบบนั้นเลยค่ะ คือมองว่าปัญหาชายแดนถูกใช้เป็นเวทีแสดงละครการเมืองเพื่อความอยู่รอดของระบอบฮุนเซน และข้อสันนิษฐานที่น่ากลัวที่สุดในบทวิเคราะห์นี้ก็คือหนทางเดียวที่ฮุนเซนจะกอบกู้ความเชื่อมั่นกลับมาได้ คือการเปิดปฏิบัติการหรือสร้างความขัดแย้งที่มันจับต้องได้กับไทยขึ้นมาอีกครั้ง
โห นั่นเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมากนะครับ ว่าผู้นำคนหนึ่งพร้อมจะใช้ความขัดแย้งภายนอก เป็นเครื่องมือในการรักษาอำนาจ ทีนี้คำถามคือ แล้วบทวิเคราะห์มีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนล่ะครับ ว่ารัฐบาลกัมพูชากำลังอ่อนแอจากข้างในจนต้องใช้วิธีนี้ มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ในกัมพูชามาสนับสนุนทฤษฎีนี้บ้าง
มีค่ะ และนี่คือส่วนที่ 2 ที่เราจะคุยกัน บทวิเคราะห์เขาเจาะลึกไปที่สถานการณ์ภายในของกัมพูชาเลย เพื่ออธิบายว่าทำไมถึงต้องสร้างเรื่องศัตรูภายนอกขึ้นมา เอกสารระบุว่าตอนนี้เศรษฐกิจกัมพูชาฟื้นตัวได้ช้ากว่าที่คาดไว้มาก และที่สำคัญคือ ความนิยมในตัวรัฐบาลของฮุนมาเนตก็กำลังลดลงเรื่อยๆ ประชาชนเริ่มไม่พอใจปัญหาปากท้อง
โอเคพอจะเห็นภาพแล้วครับว่ามีความกดดันภายในประเทศอยู่จริง แต่ที่น่าสนใจคือ ถ้าสถานการณ์ภายในมันเปราะบางขนาดนั้นทำไมถึงกล้าไปสร้างความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านล่ะครับ มันดูย้อนแย้งนะ
นั่นเป็นจุดที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเชื่อมไปถึงเรื่องการหยุดยิงที่เพิ่งเกิดขึ้น บทวิเคราะห์นี้ตีความการหยุดยิงครั้งล่าสุดได้แบบพลิกความคาดหมายเลย คือมองว่านี่ไม่ใช่สัญญาณของสันติภาพ แต่เป็นกลยุทธ์ซื้อเวลาที่เกิดจากความอ่อนแอ
ซื้อเวลา ฟังดูเหมือนทฤษฎีสมคบคิดเลยนะครับทำไมบทวิเคราะห์ถึงมองในแง่ร้ายขนาดนั้น ปกติการหยุดยิงก็น่าจะเป็นเรื่องดีนี่ครับ
ใช่ค่ะ แต่เอกสารนี้ให้เหตุผลเบื้องลึกที่น่าตกใจไว้ ว่าที่กัมพูชาต้องขอหยุดยิง เป็นเพราะระบบส่งกำลังบำรุงของกองทัพ ทั้งกระสุนปืนใหญ่ อาวุธต่างๆ เนี่ยกำลังขาดแคลนอย่างหนัก แล้วก็ตามสถานการณ์ไม่ทัน พูดง่ายๆก็คือทรัพยากรในการทำสงครามกำลังจะหมด ก็เลยต้องขอพักรบชั่วคราวเพื่อไปตั้งหลักใหม่
โอ้โห นี่เป็นข้อมูลเชิงลึกเลยนะครับ แล้วในเอกสารได้ลงรายละเอียดของแผนในช่วงซื้อเวลานี้ไว้ไหมครับ ว่าจะทำอะไรบ้าง
ลงรายละเอียดไว้ชัดเจนเลยค่ะ บทวิเคราะห์อ้างว่าในช่วงหยุดยิง 4 เดือนนี้ กัมพูชาจะใช้เวลาไปกับ 3 ภารกิจหลัก 1 คือฟื้นฟูขวัญและกำลังใจทหารที่ตกต่ำลง 2 เติมกำลังพลที่เสียไป และ 3 เร่งจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ล็อตใหม่เข้ามาเสริม และบทวิเคราะห์ก็คาดการณ์ต่อไปชัดเจนเลยว่าเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว
กัมพูชาก็จะกลับมาสร้างสถานการณ์ยั่วยุที่ชายแดนอีกครั้งตามแผนเดิม
ใช่ค่ะ ตามนั้นเลย
ถ้าเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อกัน มันก็เหมือนการสร้างภาพของเสือกระดาษเลยนะครับ คือภายนอกแสดงท่าทีแข็งกร้าวข่มขู่ แต่ข้างในจริง ๆ กลับเปราะบางขาดความพร้อม ที่ต้องแสดงออกว่าเข้มแข็งก็เพื่อกลบเกลื่อนความอ่อนแอของตัวเอง การหยุดยิงก็เป็นแค่การแวะเติมกระสุนให้ปืนกระดาษกระบอกนั้น
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ บทวิเคราะห์กำลังนำเสนอภาพนั้นเลย คือการใช้ปัญหาชายแดนเป็นเครื่องมือปลุกกระแสชาตินิยม ปลุกความเกลียดชังต่อไทย เพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นในชาติ และที่สำคัญที่สุดคือ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนออกจากปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่รัฐบาลยังแก้ไม่ได้
ก็สมควรแล้ว แต่ในความขัดแย้งแบบนี้มักจะมีผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเสมอ ก็คือประชาชนในพื้นที่ บทวิเคราะห์นี้ได้พูดถึงชะตากรรมของคนธรรมดาที่ติดอยู่ตรงกลางบ้างไหมครับ
พูดถึงค่ะ และนี่คือส่วนที่ 3 ซึ่งเป็นมิติที่น่าสลดใจที่สุด บทวิเคราะห์ได้อธิบายถึงสภาพการเป็นอยู่ของชาวกัมพูชาตามแนวชายแดน ตั้งแต่พื้นที่ปราสาทพระวิหารยาวไปจนถึงอำเภอตาพระยา ว่ามีประชาชนจำนวนมากต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน แล้วก็ต้องอพยพไปอยู่ตามวัดหรือที่พักพิงชั่วคราว
จำนวนมากนี่คือประมาณแค่ไหนครับ พอจะมีตัวเลขไหม
ในเอกสารให้ข้อมูลที่น่าตกใจมากค่ะ เขาอ้างว่ามีประชาชนนับหมื่นคนที่ไม่สามารถกลับบ้านได้ คือคำที่ใช้ในต้นฉบับคือ ห่างแว่น ซึ่งเป็นภาษาเวียดนามที่แปลตรงตัวว่าหลักหมื่นเลย มันสะท้อนให้เห็นขนาดของวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่เกิดขึ้น
เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากครับ แล้วทำไมคนเป็นหมื่นถึงกลับบ้านตัวเองไม่ได้ล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นกับบ้านของพวกเขา
บทวิเคราะห์ให้เหตุผลจากมุมมองของฝ่ายไทยไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าเป็นเพราะบ้านเรือนเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นอย่างผิดกฎหมาย บนที่ดินที่ฝ่ายไทยได้ยึดคืน หรือผลักดันออกไปแล้วในระหว่างการปะทะ ก็หมายความว่าพื้นที่ที่พวกเขาเคยอยู่เนี่ย ตอนนี้อยู่ใต้การควบคุมของฝ่ายไทยไปโดยสมบูรณ์แล้ว พวกเขาก็เลยกลับไปได้อีก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ สถานการณ์แบบนี้จากมุมของชาวบ้าน พวกเขาก็คงรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งจากรัฐบาลตัวเอง ในดินแดนที่ตอนนี้กลายเป็นของต่างชาติไปแล้ว แน่นอนว่าต้องส่งผลกระทบทางการเมืองภายในกัมพูชาตามมาแน่ๆ
แน่นอนค่ะ บทวิเคราะห์ระบุว่าประชาชนชาวกัมพูชาที่ได้รับผลกระทบเหล่านี้เนี่ยกำลังรู้สึกไม่พอใจรัฐบาลของฮุนมาเนตเป็นอย่างมาก เพราะแทบไม่ได้รับการช่วยเหลือ หรือไม่มีแผนจัดหาที่อยู่ใหม่ที่ชัดเจนเลย เอกสารยังยกตัวอย่างด้วยนะคะ ว่ามีประชาชนบางส่วนเริ่มถ่ายคลิปวิดีโอสภาพความลำบากของตัวเองลงโซเชียลมีเดียเพื่อวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของทางการอย่างเปิดเผยเลย
แสดงว่าความไม่พอใจนี้เริ่มก่อตัวเป็นคลื่นใต้น้ำที่อาจจะกระทบเสถียรภาพของรัฐบาลได้เลย แล้วบทวิเคราะห์คาดการณ์แนวทางแก้ไขของรัฐบาลกัมพูชาต่อปัญหานี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
บทวิเคราะห์มองว่ารัฐบาลกัมพูชากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทางออกที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คืออาจจะพยายามจัดสรรที่ดินผืนใหม่ให้ แต่โอกาสที่จะช่วยเหลือทางการเงินเพื่อสร้างบ้านใหม่เนี่ยมีน้อยมากเนื่องจากข้อจำกัดด้านงบประมาณ ซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการผลักภาระให้ประชาชนต้องดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองในท้ายที่สุด ก็จะยิ่งสร้างความไม่พอใจมากขึ้นไปอีก
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ที่คนกลุ่มที่รัฐบาลพยายามจะใช้ความรู้สึกชาตินิยมของพวกเขาเป็นเครื่องมือ กลับกลายเป็นคนที่ต้องจ่ายราคาแพงที่สุดจากเกมการเมืองครั้งนี้ พอจะสรุปได้ไหมครับว่าภาพรวมทั้งหมดที่บทวิเคราะห์ชิ้นนี้นำเสนอนั้นคืออะไร
ถ้าจะสรุปแก่นของบทวิเคราะห์นี้นะคะ อาจจะพูดได้ว่ามันกำลังนำเสนอภาพของรัฐบาลกัมพูชาที่กำลังใช้ความขัดแย้งภายนอก เป็นเหมือนวาล์วระบายแรงกดดันจากปัญหาสารพัดที่กำลังรุมเร้าอยู่ข้างในประเทศ ทั้งเรื่องการทหารที่ขาดความพร้อม เศรษฐกิจที่ซบเซา และการเมืองที่ขาดเสถียรภาพ ทุกอย่างถูกผลักมาลงที่ชายแดนไทยหมดเลย
เป็นการวิเคราะห์ที่ให้ภาพที่ชัดเจนมากจากมุมมองหนึ่งนะครับ
ค่ะ และต้องย้ำเตือนกันอีกครั้งว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำความเข้าใจว่า นี่คือเรื่องเล่าจากมุมมองหนึ่ง ซึ่งมาจากแหล่งข้อมูลที่มีทัศนคติแบบชาตินิยมของไทยอย่างเข้มข้น คุณค่าของการเจาะลึกเอกสารชิ้นนี้ ไม่ใช่การยอมรับว่าทั้งหมดคือความจริงนะคะ แต่คือการทำความเข้าใจว่าความขัดแย้งถูกนำเสนอและถูกตีความโดยคนบางกลุ่มในสังคมไทยอย่างไร ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการมองสถานการณ์ให้รอบด้านขึ้น
ขอบคุณมากครับ และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ผู้ฟังได้เก็บไปขบคิดกันต่อนะครับ นอกเหนือจากการแสดงท่าทีทางการทหารและการเมืองที่อธิบายไว้ในบทวิเคราะห์นี้ ลองจินตนาการถึงผลกระทบในระยะยาวที่จะเกิดขึ้นกับโครงสร้างทางสังคม และชีวิตของคนธรรมดาที่อาศัยอยู่ทั้งสองฝั่งของชายแดน เมื่อลัทธิชาตินิยมไม่ได้เป็นเพียงความรู้สึก แต่ถูกใช้เป็นเครื่องมือหลักในการบริหารประเทศ อะไรคือต้นทุนที่แท้จริงที่พวกเขาต้องเผชิญในทุกๆวัน